ในคลิปนี้เนี่ยเรามาแวะดูกันหน่อยครับสำหรับหนังใหม่จากค่าย M Studio ที่มีทั้งผลิตและจัดจำหน่ายเองร่วมกับพันธมิตรที่น่าสนใจในปี 2025 จะมีเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าหนังเนี่ยมีทั้งการต่อยอดความสำเร็จจากปีก่อน การหยิบจับของเก่ามาทำใหม่และของใหม่ที่น่าสนใจครับ เขาบอกครับว่าปีนี้เนี่ย M Studio จะจับมือกับค่ายพันธมิตร ร่วมกันสร้างหนังมากกว่า 20 เรื่องที่เข้าฉายในปีนี้ เยอะมากๆครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้าง
อีผีเหี้ย มึงเอาลูกกูคืนมา แม่ ช่วยยายด้วย เย้
เรื่องแรกก็ไม่ต้องสาธยายกันมากครับ เพราะว่ามีกำหนดเข้าฉายแล้ว แม้จะยังไม่ได้ถ่ายทำอย่างธี่หยด 3 หนังที่สานต่อความสำเร็จมาจากธี่หยดทั้งสองภาค ซึ่งแม้จะจบลงด้วยดีในภาค 2 แล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องราวลี้ลับมากมายครับ ที่สามารถต่อยอดกันได้ต่อ และ confirm ครับว่าพี่ยักษ์กลับมาแน่นอน แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าภาคนี้พี่คุ้ยทวีวัฒน์วันทา ที่ปีนี้เนี่ยจะมีหนังอยู่ 2 เรื่อง จะได้กลับมากำกับหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นยังไงรอติดตามกัน 8 ตุลาคมนี้ครับ เรื่องต่อมาก็เซอร์ไพรส์มาก ๆ ครับ กับมือปืน หนังจากพี่พุทธพุทธิพงษ์นาคทองผู้กำกับ 4 Kings ทั้งสองภาค และวัยหนุ่ม 2544 โดยคราวนี้เนี่ย พี่พุทธได้มาร่วมงานกับทาง M Studio ซึ่งจะบอกเล่าเรื่องราวของมือปืนรับจ้าง ไปสำรวจเบื้องลึกเบื้องหลังในจิตใจของพวกเขา การันตีคุณภาพจากผู้กำกับร้อยล้านครับ อีกทั้งยังมีนาคีภาคที่ 3 ที่ภาคนี้ใช้ชื่อว่าครุฑานาคี ที่จะพาเราย้อนอดีตไปในสมัยที่พญานาคและครุฑต่อสู้กัน กับการกลับมาของเจ้าแม่นาคีอย่างแต้วณฐพรและเคนภูมิภูมิ สมัยที่ยังเป็นละครช่อง 3 สมทบด้วยนักแสดงคุณภาพอีกมากมายครับ ต่อมาก็คือหนังที่หลายๆ คนอาจจะงง อาจจะสงสัยครับว่าทำไมถึงมีภาคต่อได้อย่างอนงค์ภาค 2 ที่ confirm นะครับว่าจะได้พี่เอสคมกิจผู้กำกับจากอนงค์ภาคแรกกลับมา เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังได้จีสุธิรักษ์และโบเมลดากลับมาครบทีม เรื่องราวของอนงค์และโจ หลังจากที่พวกเขาตายไปแล้วเนี่ย จะเล่ายังไงต่อก็ยังเป็นปริศนาต่อครับ เรื่องต่อมาที่น่าสนใจสำหรับปีนี้เป็นหนัง original content เรื่องใหม่อย่าง The Stone พระแท้คนเก๋ ผลงานของจังก้าสตูดิโอผู้สร้างอนงค์และคุณชาย ความน่าสนใจเลยก็คือ นี่เป็นการกำกับหนังเรื่องแรกของเป้อารักษ์นั่นเอง ฟังไม่ผิดครับ เป้อารักษ์จาก 4 King นั่นแหละ เป็นหนังดราม่า thriller ลุ้นระทึก เกี่ยวกับเรื่องการต้มตุ๋นปลอมพระนำแสดงโดยอาอายกรณิต เจ้านาย และจ่ายไททศมิตร เข้าฉาย 3 เมษายนนี้ครับ ซึ่งนอกจากเรื่องราวใหม่ๆ รวมไปถึงการต่อยอดหนังเดิม ยังมีการเอาของเก่ากลับมาทำใหม่ครับ นั่นก็คือสุสานคนเป็น ละครผีในตำนานที่รีเมคมาหลายเวอร์ชั่น ถูกปัดฝุ่นขึ้นมาทำใหม่ ซึ่งจะได้นุ่นวรนุชมารับบทเป็นคุณนายลั่นทม รวมโดยแก๊ปธนเวศและก้อยอรัชพร ดูแลโดยทีมสร้างจากซีรีส์สืบสันดานนั่นเองครับ อีกทั้งยังมี Million Ways to Love หนังที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลงของบอยโกสิยพงษ์ที่ทำงานร่วมกับมุกปิยการ ผู้กำกับ Long Live Love ที่พาทุกคนประทับใจมามากอีกด้วย ซึ่งโปสเตอร์คอนเซปต์ที่ออกมาเนี่ย เหมือนจะแบ่งเป็น part 1 และ part 2 ด้วยหรือเปล่า ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ นอกจาก showcase ที่มีให้เห็นแล้วเนี่ย ยังจะมีหนังภาคต่ออีกมากมาย เริ่มจากหอแต๋วแตกภาคที่ 11 อย่างหอแต๋วแตกแหกหัวกับไส้ รวมไปถึงอีเรียมซิ่ง 2 เหมย 2 และยังมีป่าช้าผีแขก ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาว่ากันว่านี่คือภาคต่อของของแขกที่มีการ confirm จากค่ายมนวิจิตรแล้วครับว่าเราจะได้ดูของแขกภาคที่ 2 แน่นอน และได้มีการเปลี่ยนชื่อ ซึ่งป่าช้าผีแขกเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละครับ แค่นั้นไม่พอยังมีหนังผีตามมาอีกอย่างสาบเมือง Ghost Board รวมไปถึง Ring a Bell และ Exchange และหนังที่ทุกคนตั้งตารอคอยหรือเปล่าอย่างหมู่บ้านโคกะโหลกอีกด้วย ซึ่งเขาทำเป็นหนังจริงๆนะครับทุกคน
เอเนี่ยกำลังโคกะโหลกผู้ชายอยู่
เดี๋ยวนะฮะ โค โคโคก
โคกะโหลก
และเนี่ยครับก็คือรายชื่อของหนังที่ทาง M Studio มีกำหนดฉายในปี 2025 อยากดูเรื่องไหนก็ตั้งตารอกันไว้ให้ดี ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยหนังไทยเข้าฉายเยอะมากๆ คิดว่าปีนี้เนี่ยจะมีหนัง100 ล้านกี่เรื่อง ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
มึงกับกูต้องได้เจอกันอีกแน่
ถ้ามีครั้งที่สองล่ะ
ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร